สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านครับ ใกล้ถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต และนายกอบต ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ที่หลายคนชอบถามว่า บัตรเลือกตั้งสีอะไร ใช้ทำอะไรบ้าง มาฟังกันเลยครับ บัตรเลือกตั้งมี 2 สี 2 ใบ บัตรสีเขียวใช้เลือกสมาชิกสภาอบต บัตรสีชมพูใช้เลือกนายกอบต อย่าสับสน ตรวจตราบัตรให้ดี แล้วกากบาทให้ชัด อย่าขีด อย่าขยำ อย่าเขียนเพิ่ม เดี๋ยวจะกลายเป็นบัตรเสียไม่รู้ตัวนะ จำง่ายๆ เขียวเลือกสมาชิกสภา ชมพูเลือกนายก ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งตำบล เพราะเสียงของคุณสร้างอนาคตดีๆ ให้บ้านเราได้จริงๆ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิสกกต.จะมาถ่ายทอดเรื่องราวสำคัญ อย่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ประจำหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบการดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ตามกฎหมาย ระเบียบ ประกาศ และคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ และสิ่งที่ท่านกำลังจะได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็คือการนับคะแนนและการรายงานผลการเลือกตั้งค่ะ การนับคะแนนบัตรเลือกตั้ง มีขั้นตอนการดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อดำเนินการปิดการลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เปิดหีบบัตรเลือกตั้งต่อหน้าประชาชนที่อยู่ณที่เลือกตั้ง แล้วดำเนินการนับคะแนน โดยเปิดเผยติดต่อกันให้เสร็จ จะเลื่อนหรือประวิงเวลาการนับคะแนนไม่ได้ โดยจะมีการแบ่งหน้าที่ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติในการนับคะแนน คือ 1. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 1 มีหน้าที่หยิบบัตรเลือกตั้งครั้งละฉบับ และคลี่บัตรส่งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 2. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 มีหน้าที่วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านคะแนน 3. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 3 มีหน้าที่ขานทวนคะแนน และขีดคะแนน ในแบบขีดคะแนนตามแบบสส 5/11 4. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 4 มีหน้าที่เจาะบัตรเลือกตั้งที่ได้วินิจฉัยและอ่านจากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 แล้วใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้นั่นคือภาชนะใส่บัตรดีภาชนะใส่บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดและภาชนะใส่บัตรเสีย ส่วนกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่เหลือมีหน้าที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและคอยสับเปลี่ยนในการปฏิบัติหน้าที่กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ มาถึงวิธีปฏิบัติในการนับคะแนนเลือกตั้ง 1. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 1 หยิบบัตรเลือกตั้งครั้งละฉบับและคลี่บัตรส่งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 2. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 ดำเนินการวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านคะแนนดังนี้ก ถ้าเป็นบัตรดีให้อ่านให้ได้ความว่าดีและขานหมายเลขของผู้สมัครที่ได้คะแนนพร้อมทั้งชูบัตรเลือกตั้งโดยเปิดเผยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณเลือกตั้งได้เห็นด้วย ขอ ถ้าเป็นบัตรที่ทำเครื่องหมายในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้อ่านให้ได้ความว่า ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด พร้อมทั้งชูบัตรเลือกตั้ง โดยเปิดเผยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งได้เห็นด้วย คอ ถ้าเป็นบัตรเสีย ให้อ่านให้ได้ความว่าเสียพร้อมทั้งชูบัตรเลือกตั้งโดยเปิดเผยให้ผู้ที่อยู่ที่บริเวณเลือกตั้งได้เห็นด้วย และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า2คน สลักหลังบัตรว่าเสีย พร้อมทั้งระบุเหตุผลว่าเป็นบัตรเสียเพราะเหตุใด แล้วส่งบัตรเลือกตั้งให้แก่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 4 3. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 3 ขานทวน เมื่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 ได้วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านให้ได้ความว่าดีและขานหมายเลขของผู้สมัครที่ได้คะแนนหรืออ่านให้ได้คำว่าเสียหรืออ่านให้ได้ความว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด แล้วจึงขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้บุคคลทั่วไป ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งเห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน 4. กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 4 รับบัตรเลือกตั้งจากคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งคนที่ 2 แล้วให้เจาะมุมบัตรเลือกตั้งที่วินิจฉัยและอ่านคะแนนแล้วและพับบัตรใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ โดยแยกเป็นภาชนะใส่บัตรดี1ใบ ใส่บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด1ใบและใส่บัตรเสีย1ใบ สำหรับการขีดคะแนนในแบบขีดคะแนนนั้นให้ใช้วิธีขีด1ขีดต่อ1คะแนน แต่เมื่อถึงขีดที่5ให้ขวางทับเส้น4ขีดแรกและวงกลมหรือวงรีล้อมรอบ เพื่อความสะดวกในการนับคะแนน และให้ทำเช่นนี้เรื่อยไปทุก5ขีด ทีนี้เรามาดูวิธีการสังเกตลักษณะบัตรเสียกันค่ะ โดยบัตรที่ถือว่าเป็นบัตรเสียได้แก่ 1. บัตรปลอม 2. บัตรที่มีการทำเครื่องหมายเพื่อเป็นที่สังเกต หรือเขียนข้อความใดๆลงในบัตรเลือกตั้ง นอกจากเครื่องหมายในการลงคะแนน เว้นแต่เป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง 3. บัตรที่มิได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน 4. บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครเกินจำนวน1คน 5. บัตรที่ไม่อาจทราบได้ว่าลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครใด เว้นแต่เป็นการลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด 6. บัตรที่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร แล้วทำเครื่องหมายในช่องทำเครื่องหมาย ไม่เลือกผู้สมัครใด 7. บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่น นอกจากเครื่องหมายกากบาท 8. บัตรที่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร แล้วทำเครื่องหมายในช่องทำเครื่องหมายที่ไม่มีผู้สมัคร 9. บัตรที่ทำเครื่องหมายในช่องไม่มีผู้สมัคร หรือผู้สมัครที่ถูกถอนชื่อออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง 10. บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้กับผู้สมัครในช่องทำเครื่องหมายเกินกว่า1เครื่องหมาย 11. บัตรที่ทำเครื่องหมายนอกช่องทำเครื่องหมาย 12. บัตรที่ไม่ใช่บัตรซึ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมอบให้ 13. บัตรเสียตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งมิให้นับคะแนน เนื่องจากมีการส่งบัตรเลือกตั้งมาถึงสถานที่นับคะแนนของเขตเลือกตั้งหลังจากเริ่มนับคะแนนแล้ว หรือหีบห่อที่ส่งบัตรเลือกตั้งมีลักษณะถูกเปิดมาก่อน หรือมีบัตรเลือกตั้งจากที่ใดสูญหาย และบัตรที่มีการนับคะแนนนอกราชอาณาจักร ซึ่งการออกเสียงลงคะแนนมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม กรณีบัตรเสียดังกล่าว ให้กปน.บันทึกเหตุแห่งการเป็นบัตรเสียในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส 5/6 ไว้เป็นหลักฐานแทนการสลักหลังด้วยค่ะ การดำเนินการหลังการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นการนับคะแนนเลือกตั้ง ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนดังนี้ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้ง โดยให้นับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง หรือบัตรดี รวมกับจำนวนบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และจำนวนบัตรเสีย ว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เฉพาะวันเลือกตั้ง ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ 2. ถ้าผลการตรวจสอบถูกต้อง ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งดำเนินการนำบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือบัตรดี บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และบัตรเสีย แยกใส่ถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นใน พร้อมเขียนจำนวนบัตรเลือกตั้งที่บรรจุอยู่ในถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นใน และรายงานผลการนับคะแนนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งโดยเร็ว และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้งลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานในแบบขีดคะแนนสส 5/11 ด้วย 3. กรณีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนน ได้แก่ บัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือบัตรดี บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และบัตรเสีย ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจสอบ ถ้าผลการนับคะแนนยังไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เฉพาะวันเลือกตั้ง ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีก ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง รายงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง เพื่อรายงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมเหตุผลของการนับคะแนนที่ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อพิจารณาสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ หรือสั่งให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้น และนำส่งหีบบัตรเลือกตั้ง พร้อมวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง หรือผู้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งมอบหมาย กรณีตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนแล้ว พบว่าถูกต้องให้ดำเนินการดังนี้ 1. ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สส 5/18 จำนวน 3 ชุด แล้วให้ดำเนินการดังนี้ 1. ติดไว้ณที่เลือกตั้ง 2. ใส่ในถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นนอก ซึ่งบรรจุถุงบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนแล้ว 3. ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง หรือผู้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งมอบหมาย 2. จัดทำรายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์ สส 5/8 แล้วให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ผ่านแอปพลิเคชันรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการ 3. จัดทำบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้ง สส 5/12 แล้วให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง จัดเก็บเอกสารและสิ่งของต่างๆไว้ในถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นนอกดังนี้ 1. ถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นใน ซึ่งบรรจุบัตรเลือกตั้งที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนแล้วจำนวน 3 ถุงได้แก่ ถุงบัตรดี ถุงบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และถุงบัตรเสีย 2. แบบขีดคะแนนที่ได้ใช้ในการกรอกคะแนนทั้งหมด สส 5/11 3. รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สส 5/18 จำนวน 1 ชุด 4. แบบข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งตามแบบสส 5/12 ซึ่งบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนน บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และบัตรเสีย ลำดับที่ของหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้ง ใส่ในถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นนอก ในลักษณะที่มองเห็นได้ว่าเป็นถุงวัสดุใสของหน่วยเลือกตั้งใด จากนั้นให้ทำการปิดถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นนอก ด้วยสายรัดเพื่อป้องกันการเปิดถุงวัสดุใส แล้วนำถุงวัสดุใสหรือถุงชั้นนอก ใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้ง และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ปิดหีบบัตรเลือกตั้ง พร้อมใส่สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัด แล้วให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อบนสายรัด ปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรเลือกตั้ง หากใช้หีบบัตรพลาสติก ไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตร 4. เมื่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้ดำเนินการปิดหีบบัตรเลือกตั้ง และป้องกันการเปลี่ยนหีบบัตรเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 3 คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการส่งสิ่งของดังต่อไปนี้ คืนให้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำเขตเลือกตั้ง หรือผู้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งมอบหมาย พร้อมรายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์ สส 5/8 ดังนี้ 1. หีบบัตรเลือกตั้งที่ดำเนินการบรรจุถุงชั้นนอก 2. คูหาออกเสียงลงคะแนน 3. เอกสารสำคัญใส่ไว้ในถุงหูหิ้วใบที่ 1 ประกอบด้วย บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สส 1/3 ชุดที่ใช้ตรวจสอบและหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนน บัตรเลือกตั้งที่เหลือทั้งหมด และต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สส 5/18 สมุดแบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้ง 4. วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ใส่ไว้ในถุงหูหิ้วใบที่ 2 5. ป้ายต่างๆ และเอกสารอื่นๆ ใส่ไว้ในถุงหูหิ้วใบที่ 3 สำหรับกรณีการรายงานผลการเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งใด หรือสถานที่นับคะแนนใด ไม่อาจกระทำได้ เนื่องจากมีข้อจำกัดหรือมีเหตุสุดวิสัยอื่นใด ให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ได้รับมอบหมาย หรือประธานกรรมการนับคะแนนบัตรเลือกตั้ง หรือกรรมการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับมอบหมายทำการรายงานผลทันที ภายหลังจากเหตุข้อจำกัด หรือเหตุสุดวิสัยอื่นใดสิ้นสุดลง และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยณหน่วยเลือกตั้งค่ะ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ทำความเข้าใจ เพื่อนำไปเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ประกาศ และคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมค่ะ